สวัสดีนะครับนักเรียนทุกคนนะครับ กลับมาสู่ในการเรียน online ในครั้งเกือบสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือครั้งที่ เจ็ด ของเรา นะครับ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ขั้นสูงและคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าเรามีทั้งหมด แปด ครั้งนะครับสำหรับการเรียน online ในช่วง หก สัปดาห์ก่อนที่เราจะกลับมาเรียนกันที่โรงเรียนปกตินะครับ สำหรับหัวข้อต่อไปนะครับ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ขั้นสูงและคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะครับ ในส่วนแรกครั้งนี้เราจะแบ่งเป็นสองส่วนก็คือส่วนของ exclusive union แล้วก็ส่วนของการหลักการหาจำนวนเซต ในส่วนแรกของการ exclusive union นะครับ ในส่วนนี้จะยังเกี่ยวข้องกับการดำเนินการบนเซตอยู่ แต่เป็นการดำเนินการบนเซตแบบพิเศษนะครับ ที่ เอามาให้ดูเอามาให้รู้จักกันนะครับ แต่ความเป็นจริงแล้ว เราอาจจะเจอมันในรูปของการดำเนินการพื้นฐานปกติก็ได้ นะครับ ที่มันซ่อนอยู่ในการดำเนินการพื้นฐานปกติ แต่แค่มันมีรูปพิเศษขึ้นมา เราก็เลยเอามาเรียกกันใหม่นะครับว่า exclusive union นะครับ ทีนี้ exclusive union คืออะไรนะครับ ให้ดูตรงนี้เลยนะครับ exclusive union โดยปกติเราจะใช้สัญลักษณ์ A union แล้วก็มีขีดใต้ union นะครับ จะต่างกับ union นิดนึง ก็คือมีขีดใต้ union ด้วย union ปกติมันไม่มีนะครับ พอเขียนแจกแจงแล้วก็คือเท่ากับ A ลบ B union กับ B ลบ A เพราะฉะนั้น ก็ไม่ได้มีการแตกต่างอะไรไปจากการดำเนินการปกติเลยแค่เอาการที่ใช้ A ลบ B union กับ B ลบ A มาตั้งชื่อใหม่คือ exclusive union นะครับ แต่ทีนี้ ถ้าสมมติดูตามแผนภาพ ถ้าอ่ะมาสเตอร์พูดถึงแผนภาพแรกนะครับ ถ้าเป็นการ union ปกติ A union B ก็คือส่วนนี้ แต่ถ้า exclusive union มันคือลบส่วนที่ทับกันทิ้ง ไม่เหมือนลบ ไม่เหมือนการ difference difference คือไม่เอาตัวหลังเลยนะครับ แต่อันนี้ไม่แค่ไม่เอาส่วนที่ทับกันทิ้งพูดง่ายๆ ก็เอา union มานั่นแหละ แต่ตัดตรงไหนที่มันมันมีพื้นที่ทับกันหรือมันเป็นส่วนของ A intersect B ก็ตัดทิ้งไปเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นส่วนไหนทับกันตัดทิ้งครับ เนี่ยส่วนในในแผนภาพก็คือส่วนสีเขียวตัดทิ้ง ข้อที่สองฝั่งนี้ A union B หรือ B union A มันไม่มีส่วนซับกันก็เลยกลายเป็นแบบนี้เลยนะครับ มีแรงเงาทั้งสองวงนะครับ ถ้ามันเป็น A เท่ากับ B exclusive union นะครับ ก็จะเท่ากับเซตว่างนะครับ เพราะว่ามันทับกันหมดเลย แต่ถ้า A เป็น subset ของ B ก็จะเอาเฉพาะข้างในตัดเฉพาะใน A ทิ้งนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของการ exclusive union เพราะฉะนั้นสิ่งที่มาสเตอร์จะบอกก็คือ exclusive union มันก็มาในรูปของการดำเนินการปกติก็คือ A ลบ B union กับ B ลบ A เฉยๆนะครับ แต่แค่เอามาให้รู้จักกันเฉยๆเพื่อในตำราของต่างประเทศอาจจะมีเพิ่มเข้ามาหรือการศึกษาในระดับที่มันสูงๆมากๆ อาจจะเจอการตัวนี้ครับ exclusive union นักเรียนจะได้ไม่งงเผื่อเจอสัญลักษณ์ A union B แต่เอาทำไม union มีขีดก็รู้เลยครับ มันคือ exclusive union คือมันคือ A ลบ B union กับ B ลบ A แค่นั้นเองนะครับ มาต่อในหัวข้อต่อไปนะครับ ก็คือหลักการหาจำนวนของเซตนะครับ ทีนี้หลักการหาจำนวนของเซตหมายถึงอะไรมาดูการแบ่งของเราก่อนเลยนะครับ มาข้อที่หนึ่ง ถ้า B เป็นเซตจำกัดและ A เป็นสับเซตของ B แล้วนะครับจำนวนของเซต X โดยที่ A เป็นสับเซตของ X และ X เป็นสับเซตของ B หมายความว่า ประมาณนี้ครับที่มีตัว x เชื่อมอยู่ตรงกลางนะครับ แต่เราต้องการหาเซตที่อยู่ตรงกลาง ซึ่งเขาไม่ได้บอกมาว่ามีจำนวนสมาชิกเท่าไหร่ มันหมายความว่ามันจะมีกี่เซตล่ะครับที่เป็นไปได้ที่จะเอามาไว้ตรงกลางนะครับ อาจจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วแต่นะครับ ซึ่งณที่นี้เขาให้สูตรมาแล้วก็คือจะเท่ากับ สองกำลัง b ลบ a เซตเมื่อเมื่อ b คือจำนวนสมาชิกของ b ก็คือตัวตั้งตัวนี้ครับต้องมาจากสมาจำนวนสมาชิกของตัวหลังนะครับ ตัวลบตัวนี้ก็ต้องมาจากสมาชิกของตัวหน้านะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือความหมายของบรรทัดนี้ที่เขาจะสื่อให้เรานะครับอ่ะทีนี้ก่อนที่จะเข้าตัวอย่างจะอธิบายแบบนี้นะครับมาสเตอร์อธิบายแบบนี้ สมมุติว่ามาสเตอร์กำหนดให้ A เท่ากับ หนึ่ง สอง B เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สังเกตไหมครับ มีเงื่อนไขหนึ่งว่า A มันก็ต้องเป็น subset ของ B ด้วยนะครับ ที่จะมีกี่จำนวนกี่เซตที่จะเอามาไว้ตรงกลางที่มันเป็น subset ของ B แต่ A ก็เป็น subset ของมันด้วย ทีนี้เราจะเอาเซตเล็กตั้งนะครับ ก็คือสมมติมาสเตอร์หา subset ทั้งหมดของ B ก่อน subset ทั้งหมดของ B มีอะไร มีเซตว่าง เซตของหนึ่ง เซตของสอง เซตของสาม เซตของหนึ่งกับสอง เซตของหนึ่งกับสาม เซตของสองกับสาม เซตของหนึ่ง สอง สาม มีอยู่แปดเซตถูกไหมครับ แต่ทีนี้มาดู A แล้วใน A ครับ มีเซตไหนบ้างที่เป็นที่ A จะเป็น subset ของเซตที่เป็น subset ของ B มีอะไรบ้างก็มีอันนี้หนึ่งอัน อันนี้สองอัน เพราะฉะนั้นเซต x ที่เป็นไปได้ ที่เป็นไปได้ มีอยู่สองเซตนะครับ อ่ะ ทีนี้ลองมาเข้าสูตรแบบข้อเมื่อกี้ มันคือสองลบกำลัง b ลบ a b คือตัวใหญ่ a คือตัวเล็ก เพราะฉะนั้นจะเท่ากับสองยกกำลังสามลบสองเท่ากับสองยกกำลังหนึ่งเท่ากับสองเห็นไหมครับ ตรงกันไหม ตรงกันนี่คือที่มาของมันส่วนไอหัวข้อประเด็นต่อๆไปนักเรียนก็ลองเอาไปเขียนนะครับจำลองเอาเองนะครับอ่ะทีนี้ย้อนกลับไปครับ เพราะฉะนั้นข้อที่นี้ข้อต่อไปนี้เราจะใช้สูตรตลอดเลยนะครับ ก็คืออ่ะข้อนี้ครับ U N U เท่ากับเท่าไหร่สิบนะครับ N A เท่ากับสอง N B เท่ากับห้าและ N C เท่ากับแปดนะครับ ต่อไปจำนวนจำนวนเซตของ x ที่อ่า A ใน x และ x ใน b เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นสองยกกำลัง b ลบ a จะเท่ากับสองยกกำลังห้าลบสองเท่ากับสองยกกำลังสามตอบแปดเซตนะครับ ใครอยากรู้ว่าจริงไม่จริงไปนั่งเขียนเอาเองนะฮะ เพราะถ้ามาสเตอร์เขียนให้คลิปนี้จะยาวมากนะครับ ลองพิสูจน์ให้ดูแล้วเมื่อกี้นะครับ ต่อไป สอ่ะ A ไป X และ X ไป C เพราะฉะนั้นจะได้สองยกกำลัง C ลบ A จะเท่ากับสองยกกำลัง C มีแปด A มีสองเพราะฉะนั้นจะเท่ากับสองยกกำลังหก สองยกกำลังหกเท่ากับเท่าไหร่เคยบอกแล้วนะครับว่าพยายามจำส่วนของสองยกกำลังให้ได้สองยกกำลังหนึ่งได้สอง สองยกกำลังสองได้สี่ สองยกกำลังสามได้แปด สองยกกำลังสี่ได้สิบหก สองยกกำลังห้าได้สามสิบสอง เพราะฉะนั้นสองยกกำลังหกจะได้สามสิบสองคูณสองได้หกสิบสี่เซตนะครับ เพราะว่าเซตตั้งต้นก็คือเซต C มีอยู่สองยกกำลังแปดก็ประมาณสองร้อยห้าสิบหกเซตโดยประมาณนะครับ แต่เซต x ที่เป็นไปได้ก็เหลือแค่หกสิบสี่เซตนะครับ ต่อไป A ไป x A เป็น subset ของ x และ x เป็น subset ของ U ก็จะเป็นสองยกกำลัง U ลบ A ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นจะเท่ากับสองยกกำลังสิบลบสองเท่ากับสองยกกำลังแปดเท่ากับสองร้อยห้าสิบหกเซตนะครับ ประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวแรกนะครับ ตัวต่อไปนะครับ หัวข้อที่สองนะครับอ่ะทีนี้ก่อนที่จะหัวข้อที่สองดูตัวอย่างที่ห้าก่อนนะครับ ตัวอย่างที่ห้าจะต่างกันยังไง ตัวอย่างที่ห้าก็คืออย่างสมมติอย่างข้อที่หนึ่งนะเขาบอกว่า A เป็น subset ของ S และ X เป็น subset ของ A union B ทีนี้ถามคำถามคือเราจำเป็นต้องมานั่งหา A union B ไหม เราไม่จำเป็นแต่เราจำเป็นต้องรู้จำนวนสมาชิกของ A union B A union B มีศูนย์ สอง แล้วก็สองมีแล้วก็สี่กับหกมีอยู่เท่าไหร่ A union N A union B เท่ากับสี่ตัวนะครับ N A เท่ากับสอง เพราะฉะนั้นสองยกกำลังมาให้มันเป็น B ลบ A เลยแล้วกันให้มันเป็นตามสูตรก็คือสี่ไม่ต้องเขียนตัวแปรเดี๋ยวงงกันอีกสี่ลบสองเท่ากับสองยกกำลังสองเท่ากับสี่เซตที่เป็นไปได้นะครับที่เป็นตัว x ได้จำนวนของเซต x เป็นได้สี่เซตนะครับต่อไปก็ต้องมานั่งหา A union B union C โดยเซตหน้าก็เป็นเซต A A union B Union C เติม N เข้าไปเท่าเออไม่ เท่ากับเท่าไหร่ N A Union B Union C เท่ากับเท่าไหร่ครับ อันนี้มีเหมือนกันอยู่แล้วบับบับบับ สี่ตรงนี้มีศูนย์ ศูนย์ตัดทิ้ง เอาลบสองตัวเดียวก็เป็น ห้านะครับ เพราะฉะนั้นจะกลายเป็นสองยกกำลังห้าลบ ลบอะไร ลบ ลบสมาชิกของ B จำนวนสมาชิกของ B มีสามก็ลบสามตอบสองยกกำลังสองเท่ากับสี่เซตนะครับ สุดท้ายครับ ก็จะกลายเป็นสองยกกำลังห้าลบสี่เท่ากับสองยกกำลังหนึ่งเท่ากับสองเซตนั่นเองนะครับ นี่คือประมาณหลักการของมันจะประมาณนี้นะครับ ต่อไป หัวข้อที่สามนะครับ เขาบอกว่าถ้า B เป็นเซตจำกัด A เป็นสับเซตของ B โดยที่ A มีสมาชิกเพียงตัวเดียว ย้ำคำนี้นะครับ A มีสมาชิกเพียงตัวเดียว แล้วจำนวนเซตของ x โดยที่ A ไม่เป็นสับเซตของ x และ x เป็นสับเซตของ B จะเท่ากับสองยกกำลัง b ลบหนึ่งก็คือ b มาจากจำนวนสมาจำนวนสมาชิกของ b นะครับ ข้อนี้ถ้าอยากพิสูจน์ลองไปนั่งพิสูจน์ได้นะครับ ลองไปนั่งเขียนได้นะครับ แต่ข้อนี้จะทำให้ดูเลย เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งจงหาจำนวนสมาชิกของเซต x โดยที่ A ไม่เป็นสับเซตของ x และ x เป็นสับเซตของ b ก็จะได้สองยกกำลัง b มีเท่าไหร่ b มีอยู่สี่ สี่ลบหนึ่งเท่ากับสองยกกำลังสามเท่ากับแปดเซตนะครับ มาข้อข้อที่สองนะครับ ก็คือ x โดยที่ x เป็น A ไม่เป็นสับเซตของ x และ x เป็นสับเซตของ C สองยกกำลัง C มีกี่ตัว C มีสาม สามลบหนึ่งเท่ากับ เท่ากับ เท่ากับสองยกกำลังสองเท่ากับสี่เซตนะครับ ข้อที่สามเป็นสับเซตของ D สองยกกำลังเท่าไหร่ D มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดตัว เจ็ดลบหนึ่งเท่ากับสองยกกำลังหก สองยกกำลังหกเท่ากับหกสิบสี่เซตนะครับ ข้อนี้ แต่ถ้าจากสถิติที่ออกออกข้อสอบมานะครับ มีเสียงแทรกนิดหน่อยนะครับ จากสถิติที่ออกออกข้อสอบมา ข้อสอบที่ออกเยอะๆจะอยู่ในหัวข้อที่หนึ่งนะครับ หัวข้อที่สองกับสามไม่ค่อยออกข้อสอบนะครับ และส่วนใหญ่จะออกเป็นช้อยด้วยนะครับ ต่อไปนะครับมาดูหัวข้อที่สามนะครับ หัวข้อสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็คือถ้า B เป็นเซตจำกัดและ A เป็นสับเซตของ B นักเรียนสังเกตไหมครับว่าที่ผ่านๆมาเขาพูดว่า B เป็นเซตจำกัด แล้ว A เป็นสับเซตของ B ทำไมเขาไม่บอกด้วยว่า A เป็นเซตจำกัดเพราะว่าอะไร A มันเป็นสับเซตของ B มันถูกบังคับเป็นเซตจำกัดไปในตัวอยู่แล้วนะครับ แล้ว จำนวนสมาชิกจำนวนไม่ใช่จำนวนสมาชิกจำนวนเซตของ x โดยที่ A ไม่เป็นสับเซตของ x และ x เป็นสับเซตของ B จะเท่ากับสูตรที่เขาให้มาก็คือ สองกำลัง b ลบกับสองกำลัง b ลบ a ก็คือจำนวนเซต x โดยที่ x เป็นสับเซตของ b ก็คือจำนวน สับเซตทั้งหมดของ b นั่นแหละนะครับ ลบกับจำนวนเซต x โดยที่ a เป็นสับเซตของ x และ x เป็นสับเซตของ b ก็คือจากข้อที่หนึ่ง ข้อนี้ข้อที่สามกับข้อที่สองต่างกันอย่างไร ข้อที่สอง A มีสมาชิกอยู่เพียงตัวเดียว แต่ข้อนี้ A มีสมาชิกอยู่ หลายตัวจริงๆข้อที่สองไม่ต้องก็ได้นะครับ มาเริ่มข้อที่สามเลยก็ได้ แล้วก็ให้ A เป็นมีสมาชิกแค่หนึ่งตัวมันก็ใช้สูตรนี้ก็ได้ ใครจะไม่อยากจำข้อสอง มาจำข้อที่สามเลยก็ได้นะฮะ ทีนี้ข้อนี้เดี๋ยวจะใช้แค่สองข้อแล้วก็จะจบของวันนี้แล้วนะครับ ก็คือ A ไม่เป็นสับเซตของ x และ x เป็นสับเซตของ b ก็คือสอง ยกกำลัง b มีกี่ตัว b มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัว ลบกับสองยกกำลัง ห้าลบสามก็คือ สองยกกำลัง อ่ะสองยกกำลังห้าได้ สามสิบสองลบกับสองยกกำลัง ห้า ห้าลบสามเหลือสองก็เป็น สี่เพราะฉะนั้นจะเท่ากับยี่สิบแปดเซตนะครับที่ เซต x มีอยู่ยี่สิบแปดเซตนะครับในกรณีนี้นี่ก็เช่นกันนะครับเซต C มีอยู่แปดเซต A มีอยู่สามเพราะฉะนั้นก็จะได้สองยกกำลังแปดลบกับ สองยกกำลังแปดลบสามจะเท่ากับ สองยกกำลังแปด สองร้อยห้าสิบหก สองยกกำลังแปดลบสามได้ห้าก็ลบสามสิบสองเพราะฉะนั้นจะได้ สองร้อย ยี่สิบสี่ เซตนั่นเองนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหลักการหา จำนวนสมาชิกของเซตนะครับส่วนในหน้าต่อไปก็ฝึกทำนะครับกันเองนะครับส่วนครั้งหน้านะครับเราจะมาต่อกันที่หน้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับก็คือ สัปดาห์สุดท้ายในหัวข้อสุดท้ายหัวข้อที่แปดของเราในการเรียนออนไลน์ในคณิตศาสตร์ขั้นสูงและเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับก็จะไม่ได้สั่งการบ้านเพิ่มเติมทั้งในระบบแล้วก็ ในหนังสือนะครับเพื่อให้นักเรียนได้มีเวลาทบทวนในเวลาวิชาอื่นๆก่อนเปิดเรียน ตามปกติด้วยนะครับแล้วก็ให้นักเรียนได้มีเวลากลับไปเคลียร์การบ้านครั้งที่ผ่านๆมาด้วยนะครับ ก็ครั้งนี้นะครับก็ขอฝากให้นักเรียนกลับไปทบทวนบทเรียนเก่าๆเยอะๆนะครับเพราะว่าเปิดมานะครับเราจะมีการทดสอบเก็บคะแนนกันด้วยนะครับ เราจะไม่ได้ทดสอบในระบบ เราจะมากลับมาทดสอบกันที่โรงเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นทบทวนกันก่อนที่จะกลับมาด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับนักเรียนนะครับ ในการเรียนออนไลน์นะครับ ที่ยังปรับตัวไม่ได้หรือหลายๆคนก็ปรับตัวได้แล้ว ก็คือพยายามจัดเวลาตัวเองในสัปดาห์สุดท้ายให้ดีเคลียร์งานให้หมดนะครับ แล้วก็เราจะกลับมาพบกันในตามปกติที่โรงเรียนในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ